สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราเรียนในหน่วยอะไรเอ่ย หน่วยครอบครัวมีสุขใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราเรียนในวันที่2นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องจำนวนสมาชิกในครอบครัวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็มีนิทานเรื่องใหม่มาฝากเด็กๆด้วย ชื่อนิทานเรื่อง ผึ้งน้อยนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าผึ้งน้อยจะทำอะไรบ้างถ้าอยากรู้แล้วนะคะ เด็กๆนั่งหลังตรงค่ะ เอามือประสานกันไว้ที่หน้าตัก เก่งมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ผึ้งน้อย หึ่งหึ่งหึ่ง ผึ้งน้อยบินมาหนึ่งตัว หึ่ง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  ปู่ผึ้งบินมาเพิ่มเป็นสองตัว หึ่ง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  ย่าผึ้งบินมาเพิ่มเป็นสามตัว หึ่ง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  ตาผึ้งบินมาเพิ่มเป็นสี่ตัว หึ่ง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  ยายผึ้งบินมาเพิ่มเป็นห้าตัว หึ่ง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  พ่อผึ้งบินมาเพิ่มเป็นหกตัว หึ่ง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  แม่ผึ้งบินมาเพิ่มเป็นเจ็ดตัว หึ่ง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  พี่ผึ้งบินมาเพิ่มเป็นแปดตัว หึ่ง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  น้องผึ้งบินมาเพิ่มเป็นเก้าตัว หึ่ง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  เพื่อนผึ้งบินมาเพิ่มเป็น10ตัว ฝูงผึ้งเบิกบาน ได้น้ำหวานแสนสุขใจ หึ่ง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  ฝูงผึ้งกลับรัง สนุกจังสนุกจังชัยโย นิทานก็ได้จบลง แล้วมาตอบคำถามกันค่ะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะเด็กๆ ผึ้งน้อย เก่งมากเลยค่ะ ผึ้งมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ 10 ตัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นว่าผึ้งมีสีอะไรบ้างคะ มีสีแดง ชมพู เขียว ฟ้า น้ำเงิน ม่วง ส้ม เหลือง น้ำตาล และดำ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นว่า ครอบครัวของผึ้งมีกี่ ตัวคะ มีใครบ้างเอ่ย มีผึ้งน้อย ปู่ ย่า ตา ยาย พ่อ แม่ พี่ น้อง และเพื่อน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ นิทานของเรานะคะก็ได้จบลงแล้ว เด็กๆลองดูซิว่าครอบครัวของเด็กๆมีจำนวนสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ เด็กๆลองนับดูซิ แล้วก็ลองบอกผู้ปกครองดูซิว่าสมาชิกในครอบครัวของหนูน่ะมีกี่คน ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ นี่แบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เด็กๆดู เปิดไปหน้าที่4นะคะ หน้าที่4 เด็กเห็นหน้าที่4ไหมคะ เด็กๆดูซิคะว่าในภาพมีใครบ้าง ในภาพมีใครบ้าง คุณครูจะอ่านคำชี้แจงให้ฟังนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพ และคำให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆดูคำตัวนี้นะคะ คุณครูจะพาอ่านนะคะ อันนี้คือคุณแม่ คุณปู่ พี่สาว น้องชาย คุณย่าใช่ไหมคะ เด็กก็ไปดูรูปแรกคือใครคะ รูปแรกคือใครเอ่ย รูปแรกคือคุณปู่ เด็กๆก็โยงเส้นเลย คุณปู่อยู่ตรงไหนเด็กๆดูซิคุณปู่อยู่ตรงนี้ เด็กๆก็โยงเส้นจากคุณปู่ไป ตัวหนังสือเห็นไหมคะ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ รูปเด็ก เด็กๆดูซิว่ามีคำว่าอะไรบ้าง น้องชายใช่ไหมคะ เด็กก็โยงไป ต่อไปใครคะ ใครเอ่ยคุณแม่ เด็กๆเห็นคำว่าคุณแม่ไหมคะ คำว่าคุณแม่อยู่ตรงนี้ เด็กๆก็ จืดขีดโยงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปใครคะ พี่สาว พี่สาวคำไหนเอ่ย พี่สาวคือคนนี้ คำนี้โยงไป ต่อไปคุณย่าค่ะ คนสุดท้าย ดูตัวนี้นะคะ คุณย่า เด็กๆก็โยงภาพคุณย่าไปใส่คำ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปหน้าที่5เลย เป็นกระดาษว่างๆแบบนี้เลย ฟังคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพครอบครัวของตัวเองตามจินตนาการและระบายสีให้สวยงาม สมาชิกของเด็กๆมีกี่คน ครอบครัวเด็กๆมีกี่คนนะคะ เด็กๆก็วาดลงไปเลยว่าในครอบครัวของหนูนะมีใครบ้าง แล้วก็บันทึกคำพูดนะคะ ให้ผู้ปกครองบันทึกคำพูดให้ว่าเด็กๆวาดใครลงไปบ้างนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปหน้าที่6นะคะหน้าที่6เด็กๆดูซิคะว่าเป็นรูปอะไร รูปก้อนเมฆกับสายรุ้งใช่ไหมคะ คุณครูก็จะมีสีกำหนดมาให้แบบนี้นะคะ ฟังคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนระบายสีให้ตรงกับสีที่กำหนดให้นะคะ คุณครูก็จะกำหนดสีตรงนี้ สีแรกเป็นสีแดงใช่ไหมคะ ลูกก็ระบายสีแดงไป ต่อไปเป็นสีอะไรคะ สีส้มลูกก็ระบายสีส้มไป แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ แล้วก็บันทึกคำพูดนะคะ ตั้งชื่อผลงานของตัวเองให้เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูก็ได้จบแล้ว วันหน้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ